ซื้อ iPhone มือ สอง มา แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นเครื่องยำหรือว่าเป็นเครื่อง รีเฟอร์บิช ไหม หรือว่าเป็นเครื่องที่เขียนโมเดลมาหรือไม่นะครับ วันนี้ผมมีวิธีเช็คโดยละเอียดที่สุด สวัสดีครับ เป็นหลายท่านสอบถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไลน์ ทั้ง Inbox ทั้งโทรมาถามนะครับ ว่าจะสามารถเช็ค iPhone เนี่ยร้านนี้พี่จะดีไหมถ้าเราซื้อมาหรือว่าร้านนี้จะดีไหมนะครับ คลิปนี้ผมเลยมาทำให้ทุกท่านกระจ่างกันนะครับ ว่าถ้าเราซื้อเครื่องมือสองกันมาเนี่ยจะมีวิธีอะไรที่สามารถเช็คได้แบบจริงๆนะครับ อันดับแรกที่ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับ ตัดสินใจกันนะครับ มีหนึ่งเลยก็คือ ซื้อจากร้านที่เราไว้วางใจนะครับ ในกรณีที่เป็นเครื่องมือสองนะครับ เช็คร้านดีๆนะครับผมเช็คเครดิตเช็ครีวิวถ้าท่านซื้อทางออนไลน์ก็แนะนำครับจะไปซื้อที่หน้าร้านเขาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือภายนอกอันนี้คือ basic เลยข้อหนึ่งนะครับผมต่อมาครับเช็คกล่องครับ ขั้นตอนการเช็คกล่องเนี่ย ถ้าทางร้านบอกว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งศูนย์ไทยหรือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งแท้ๆเนี่ยตัวกล่องก็จะห่อซีลไว้แบบนี้ครับเดี๋ยวขึ้นวิดีโอ insert ไว้ครับนี่นะครับซีลเนี่ยจะห่อมาไม่สามารถติดกับเข้าไปได้นะครับซีลจะห่อมาอย่างดีเลยนะครับผมไม่ใช่ซีลแบบกระจอกครับคือดึงง่ายไม่ต้องเอาอะไรมาแกะเลยนะครับผมซีลก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลังกล่องก็จะบอกรายละเอียดชัดเจนนะครับว่าเป็นเครื่องอะไรโมเดลสีหนังสือตัวหนังสือเนี่ยฟอนต์นะครับสังเกตดีๆนะครับผมเครื่องมีตาคุดหรือไม่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆอย่าง iPhone รุ่นใหม่นะครับที่ผมไปซื้อจากศูนย์เองก็ไม่มีตาคุดนะครับหรือว่าถ้าเป็นพวกเจ็ดพัทแปดพัทอย่างนี้ก็ยังจะมีตาคุดอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้เช็คได้ด้วยตาเปล่านะครับผมวิธีที่สามครับอันนี้ค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นนะครับผม โดยเราจะต้องใช้สายนะครับ นี่อันดับแรกอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือสาย Lightning อันนี้ก็ต้องเป็นของแท้นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac ก็ได้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ โดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า สาม ยู ทู นะครับ โดยหน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สีฟ้าๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดมาครับ โอเค พอกดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เรานะครับเอาโทรศัพท์มือถือที่เราจะทดสอบนะครับผมเชื่อมต่อกับสาย Lightning แล้วก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ครับผ่านช่อง ยู เอส บี นั่นเองนะครับผม แล้วก็กดเข้าโปรแกรม สาม ยู ทู ครับ ถ้ายังไม่ขึ้นแบบในคลิปวิดีโอนะครับ ให้ทุกท่านกด Repair ครับ กด Repair ครับ ระบบก็จะติดตั้ง driver ให้อัตโนมัตินั่นเองครับผม พอได้หน้าตาแบบในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับผมก็จะขึ้นชื่อรุ่นนะครับ อันนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับผมสี Midnight Green โดยโปรแกรมนะครับก็จะบอกรายละเอียดของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีของเครื่องความจุเท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่ความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ใช้ iOS เวอร์ชันอะไรนะ อันนี้เป็นเครื่องที่ผมซื้อจากศูนย์ประเทศไทยนะครับ ซื้อที่ iStudio นะครับผม Studio เซเว่น นั่นเองครับ โดยตัวเลข Serial Model เนี่ยมันก็จะขึ้นตัว M นะครับผม slash ทับ A ที เอช ทับ A ก็คือจะเป็นเครื่องศูนย์ไทยนั่นเอง ถ้าไม่ใช่ตัว M นะครับ ก็จะขึ้น ถ้าเป็นตัว F เนี่ยก็จะเป็น รีเฟอร์บิช ถ้าเป็นตัว N ก็จะเป็นเครื่องเคลมนั่นเองนะครับ แต่ว่าเครื่องทุกวันนี้สามารถเขียนโมเดลได้นะครับ อย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับผม อันนี้สามารถเขียนโมเดลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น F M อย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผม เขียนได้แม้กระทั่งประเทศนะครับ ที เอช ทับ เอ อย่างนี้ก็สามารถเขียนได้นะครับ ถ้าเรามาเช็คกับคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็จะละเอียดไปอีกแบบนะครับ ที่ View Verification นะครับ อ่า ก็จะขึ้นหน้าตานี้อ่านผิดขออภัยนะครับผม <laughs> หน้าต่างนี้จะบอกเรานะครับว่าอะไรที่อยู่ในเครื่องของเราอ่ะ มันเป็นเครื่อง มันเป็นอะไหล่แท้ไหม หรือว่ามีการเปลี่ยนมาหรือไม่นะครับ โดยหัวข้อแรกก็จะเป็น Test Item ก็จะมีหัวข้อต่างๆ โมเดลอะไรต่างๆนะครับผม ต่อมาก็คือ X Factory Value นะครับ ก็คืออันนี้คือค่าเดิมจากโรงงาน ต่อไปก็จะเป็น Read Value นะครับ ก็คือค่าที่อ่านได้ณขณะที่เรา test ตอนนี้นะครับ ต่อไปก็ test ผลทดสอบนั่นเองครับผมว่าปกติดีไหมนะครับ หัวข้อแรกครับผม Device Model ครับ คือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max อ่า อันนี้ก็คือตรงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Device Color ครับผม ก็จะบอกสีนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีอะไร ได้เปลี่ยน body มาไหมนะครับ อันนี้ให้เราสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะครับผม ต่อไปก็จะเป็น Hard Disk หรือว่าพื้นที่ความจำหรือความจุของโทรศัพท์เรานะครับ อันนี้มันสามารถเพิ่มได้นะครับ เช็คดีๆ ถ้าค่าโรงงานมา หกสิบสี่ ก็ควรจะเป็น หกสิบสี่ นะครับ เป็นชิปของอะไร Hynix ที แอล ซี หรือว่าเป็นอื่นๆ อะไรก็ว่าไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นโมเดลนะครับผม ก็คือจะขึ้นต้นด้วย M นะครับ นี่ เครื่องที่จากโรงงานก็จะขึ้นตัว M นะครับ นี่คือปกตินะครับ Sale Area ครับ คือเครื่องนี้ซื้อมาจากประเทศอะไร ที เอช ทับ เอ ก็จะเป็นเครื่องไทยหรือว่า แอล แอล ทับ เอ ก็จะเป็นเครื่องสหรัฐอะไรประมาณนี้ครับผม Model Number ครับ อ่า ตรงกันไหม เช็คทุกอย่างให้ตรงกันกับค่าที่อ่านได้ ก็คือเช็คค่าโรงงานแล้วก็ค่าที่อ่านได้ณปัจจุบันให้ตรงกันนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น Serial Number อันนี้ก็ต้องตรงกันนะครับ อ่ะ มาดูที่แบตเตอรี่ Serial Number นะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่เปลี่ยนแบตมาแล้ว เลขโมเดลก็จะเปลี่ยนนะครับ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ อันนี้ก็คือต้องเช็คเลขโมเดลนะครับ ถ้าขึ้นไม่ปกติ อันนี้ก็คือเครื่องเปลี่ยนกล้องหลังมา หรือว่าจะเปลี่ยนกล้องหน้ามา Screen Serial Number เครื่องได้เปลี่ยนจอมาไหมนะครับ ถ้าเครื่องเปลี่ยนจอมานะครับผม บางเครื่องที่เป็นเครื่องจอแท้นะครับ ก็ไม่มี True Tone เป็นเพราะอะไร อันนี้ก็คือต้องไปที่ร้านนะครับ ให้เขา Copy ไอ ซี นะครับ Serial Number อะไรของเขานะครับผม มาใส่ในบอร์ดก่อนถึงจะมี True Tone จอแท้จอเทียบ อันนี้ก็สามารถมี True Tone นะครับ แต่ว่าใครใช้เจ็ดพัทอย่างนี้ไม่มี True Tone ไม่ต้องแปลกใจครับผม เจ็ดพัทไม่มี True Tone อยู่แล้ว จะมีเฉพาะ แปดพัทขึ้นไปนะครับ แบตเตอรี่ครับผมอ่าอยู่ในส่วนท้ายๆก็คือ battery life นะครับ แบตเตอรี่สุขภาพเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตรงจากในเครื่องอันนี้คือตรงนะครับ Charge time ก็คือชาร์จไปแล้วกี่ครั้งนะครับผม เครื่องนี้ก็ชาร์จไป ร้อยกว่าครั้งนะครับผม ร้อยเก้าสิบห้า ครั้งนะครับ Testing Score อันนี้คือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเครื่องเดิมๆปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการยำอะไรมาแน่นอนนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับการเช็คนะครับ ในส่วนของ Advanced ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาบัฟหรือว่ามาอะไรร้านที่ขายออนไลน์นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ระวังให้ดีนะครับ ช่วงนี้ iPhone ของขาดตลาดอาจจะโดนเครื่องยำหรือว่าเป็นเครื่อง รีเฟอร์บิช เขียนโมเดลมา อันนี้ต้องดูให้ละเอียดที่สุดนะครับผม โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เอ็มซ่า Channel รีวิว ของเราด้วย นะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ หรือว่ามีประโยชน์สาระแบบนี้ ปกติก็ไม่ค่อยจะมีสาระนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมแอดมินบัมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ